ยังไม่พอนะคุณผู้ชมยังมีที่สุโขทัยอีกนะ
ยัง มีอีก ไปกันที่สุโขทัยคุณผู้ชมค่ะหนักไม่แพ้กันเลยค่ะเมื่อคืนนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำนะคะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะดูภาพตามไปด้วยนะ
โอ้ ครับ โอ้โหเนี่ยดูสิ
กระสอบทรายอ่ะคุณผู้ชมที่เขามา
เนี่ยดูกระแสน้ำสิ
ใช่มันเอาไม่อยู่พี่ก๊อฟกระสอบทรายเอามาอุดน้ำรั่วเอาไว้บริเวณสะพานพระแม่ย่าหน้าวัดศรีเสวตวนารามเนี่ยนะคะอำเภอเมืองสุโขทัยก็ไม่สามารถต้านแรงน้ำได้นะคะทำให้ตอนนี้แม่น้ำยมเนี่ยนะคะทะลักล้นสะพานพระแม่ย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ ครับ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยนะคะเข้าขั้นวิกฤตแล้วด้วยค่ะบริเวณหน้าจวนผู้ว่าเนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ 7.75 เมตรแล้วนะคะเขาบอกเหลืออีกเพียง 40 เซนจะล้นตลิ่งแล้วล่าสุดแม้ยังไม่ล้นทะลักเข้าถนนหน้าจวนผู้ว่านะคะแต่ก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าสามารถท่วมในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยเป็นวงกว้างได้นะคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามวลน้ำจากอ่างแม่หมอกก็ยังหลากท่วมอำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยอย่างรวดเร็วทำให้หลายพื้นที่นะคะไม่ทันเตรียมตัวเลยคุณผู้ชมเกิดน้ำท่วมเฉียบพลันถนนบางสายนะที่น้ำไหลมาเนี่ยนะ
ครับ เออ
จมเกือบ1 เมตรแล้วคุณผู้ชมค่ะใช่
โอ้โหเหรอ
พี่
คือลึกลงไป1 เมตรก็ประมาณหน้าอกเราอะเนาะ
ใช่แล้วก็ไม่มาแบบไม่ทันเตรียมตัวไม่ได้มีการประกาศล่วงหน้าก่อนเพราะว่าเวลาน้ำป่ามันมามัน
ใช่ใช่
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวจริงๆ
ก็ดูในภาพคุณผู้ชมดูที่น้ำไหลอะคือไหลแรงมาก
ใช่
คือไอ้คำว่าไหลแรงหมายความว่ามันจะเร็วมากนะเพราะฉะนั้นคือเขาบอกว่าเวลาเจอน้ำป่าเนี่ยพยายามหลบให้เร็วก่อน
หนีก่อน
หนีก่อนหนีก่อน
เอาชีวิตทรัพย์สินไว้ที่หลังเลยจริงๆหาเอาใหม่ได้คุณผู้ชม
ใช่ จริง โอ้โหดูดิ
โหแล้วไฟเฟยยังติดอยู่เลยนึกถึงเวลาน้ำท่วมอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เจอบ่อยนะก็คือเรื่องของไฟรั่วไฟดูดอะพี่เอ้ยบางพื้นที่อะเนาะ
ขอทุกพื้นที่นะฮะที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่เนี่ยก็ขอให้น้ำลดลงโดยเร็วแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็อย่างที่บอกไปใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยๆกัน เนาะ
วันนี้เรื่องราวที่มาฝากอาจจะเกี่ยวกับน้ำท่วมทั้งหมดเยอะนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าต้องอัปเดตนิดนึง
ใช่นะครับ